โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสี่ บ้านทุ่งกระถิน ตั้งอยู่เลขที่ แปดแปดแปด หมู่ที่ สาม ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันมีนายภูริวงศ์ คุ้มญาติ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสี่ บ้านทุ่งกระถิน มุ่งสร้างเสริมสุขภาพผู้เรียนทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา รวมถึงการสร้างเสริมทักษะความรอบรู้ด้านสุขภาพตั้งแต่วัยเด็ก โดยให้เด็กได้ปฏิบัติจริงได้อย่างยั่งยืน นำไปสู่การสร้างเสริมสุขภาพดี ภายใต้หลัก สิบ อ ประกอบด้วย หนึ่ง อ อาหาร เป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงร่างกายให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ยาวนานจนสิ้นอายุขัย เป็นแหล่งสร้างพลังงาน รักษาสมดุลในการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ดังนั้นหากมนุษย์ได้รับสารอาหารจำเป็นครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสม จะส่งผลให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีรูปร่างสมส่วน ไม่อ้วนหรือผอมจนเกินไป สอง อ ไม่อดนอน สำหรับประโยชน์ของการนอน เชื่อว่าช่วยให้ร่างกายและระบบการทำงานของอวัยวะ โดยเฉพาะหัวใจและหลอดเลือดได้พักผ่อน นอกจากนี้การนอนหลับยังเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เกิดการฟื้นฟูการทำงานของร่างกาย สารเคมีในร่างกาย สารสื่อประสาท ให้เกิดสมดุลที่ปกติ รวมทั้งจัดระเบียบความจำที่เราได้รับมาในเวลากลางวันให้เป็นระบบอีกด้วย สาม อ ออกกำลังกาย ช่วยให้การทำงานของสมองดีขึ้น จะเกิดขึ้นหลังจากออกกำลังกายในระดับปานกลางถึงหนัก ทำให้การคิดหรือการรับรู้ดีขึ้น สำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบสาม ปี และลดความรู้สึกวิตกกังวลในผู้ใหญ่ การออกกำลังกายเป็นประจำสามารถช่วยให้ทักษะการคิด การเรียนรู้ และการตัดสินใจดีขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และช่วยให้นอนหลับได้ดี สี่ อ เช็คอัพ การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญ เพราะจะช่วยให้ค้นพบปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค ช่วยให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดโรค เนื่องจากปัจจุบันผู้คนดำรงชีวิตในสภาวะที่เต็มไปด้วยมลภาวะความเครียด และการทำงานที่ต้องแข่งกับเวลา และการรับประทานอาหารที่เร่งรีบ การดูแลเอาใจใส่สภาพร่างกายเป็นอย่างดีตามสภาพ และเวลาที่เหมาะสม ย่อมดีกว่าการปล่อยให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ แล้วทำการรักษาในภายหลัง ห้า อติดอาวุธวัคซีน วัคซีนเปรียบเหมือนเป็นของขวัญแทนความรักจากพ่อแม่สู่ลูกน้อย เพื่อที่จะให้พวกเขาได้ออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่ ปราศจากความกังวล จากภัยที่มองไม่เห็น เพื่อใช้กระตุ้นแอนติบอดีในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และป้องกันโรคชนิดต่างๆ ดังนั้นหากเราทุกคนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง จะสร้างความเป็นไปได้ในการกำจัดไวรัสโรคร้ายให้หมดไป ซึ่งจะเป็นการปกป้องลูกหลานในอนาคตอีกด้วย หก อไม่อ้วน การที่คนเราอ้วนขึ้นนั้นมีสาเหตุมากมาย ตั้งแต่ความผิดปกติบางอย่างทางพันธุกรรม การออกกำลังกาย ไปจนถึงการกินอยู่ ซึ่งสิ่งที่เราสามารถควบคุมสาเหตุของความอ้วนได้ดีที่สุด นั่นคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงต่อความอ้วนต่างๆ แม้ว่าโรคอ้วนจะเป็นโรคที่อันตรายและเป็นสาเหตุของการเกิดโรคตามมาอีกมากมาย แต่เราสามารถป้องกันและลดความเสี่ยงของการเกิดได้ เพียงแค่รับประทานอาหารที่ถูกต้อง มีคุณประโยชน์ ให้ตรงกับความต้องการของร่างกายในหนึ่งวัน กินอาหารให้ครบห้าหมู่ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพียงแค่นี้คุณก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่ถูกความอ้วนคุกคามอีกต่อไป เจ็ด ออันตรายหนึ่ง สารและสิ่งอันตราย การให้สารเสพติดเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง แม้จะเป็นการใช้เพียงครั้งคราวไม่ได้เสพติดเป็นประจำ แต่ก็มีโทษร้ายแรงต่อร่างกายจนถึงเสียชีวิตได้ตามการออกฤทธิ์ของยา ดังนั้นไม่ควรพาตัวเองเข้าไปสู่พื้นที่เสี่ยง เช่น สถานบันเทิง สถานที่พักของคนที่ไม่รู้จัก และหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานบันเทิงตามลำพัง อีกทั้งส่งเสริมให้มีกิจกรรมรณรงค์เพื่อป้องกันการติดยาเสพติด และสนับสนุนการเล่นกีฬาเพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติด แปด ออันตรายสอง พฤติกรรมเสี่ยง เป็นพฤติกรรมที่นำมาหรือเป็นสาเหตุให้เกิดความเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิต ทำให้ร่างกายเป็นอันตราย สูญเสียหน้าที่ ขาดโอกาสพัฒนาตามปกติ หรือเสียชีวิต เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ผู้เรียนจะมีพฤติกรรมเสี่ยงมาก เนื่องจากจิตใจวัยนี้ต้องการความสนุกสนาน ตื่นเต้น ท้าทาย ต้องการเป็นที่ยอมรับของคนอื่น อยากรู้ อยากเห็น อยากลอง มีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น แต่ยังขาดการยั้งคิดไตร่ตรอง และการควบคุมตนเอง ดังนั้นจึงได้จัดให้มีกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนพึงพอใจที่ถูกต้อง วัยรุ่นต้องการกิจกรรมที่ช่วยให้ตนเองเกิดความพึงพอใจ ความสุข แต่ถูกต้องเป็นที่ยอมรับได้ มีจุดเด่นเป็นที่ยอมรับของเพื่อนด้านบวก จะไม่แสวงหากิจกรรมด้านลบที่อาจเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ เก้า ออารมณ์ อารมณ์และความรู้สึกซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับมนุษย์ ในทางจิตวิทยาความสามารถในการควบคุมและจัดการอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ ส่งผลต่อสุขภาพจิต และหากรุนแรงถึงขั้นมีผลต่อการดำเนินชีวิต จะทำให้คนคนนั้นป่วยเป็นโรคทางจิตเวชได้ การจัดการอารมณ์เราให้เหมาะสมกับสถานการณ์และกาลเทศะ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราในสังคมร่วมกับผู้อื่น สิบ ออาสา การเป็นจิตอาสาหรือการมีจิตใจเอื้ออารี พร้อมจะช่วยเหลือหรือการให้ความช่วยเหลือคนอื่น มีผลต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกาย ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี ดังพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาและการออกกำลังกาย ทรงสืบสานพระราชปณิธาน ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี มีพระราชจริยวัตรเรื่องการออกกำลังพระวรกายอย่างสม่ำเสมอมา กอบกับพระองค์ทรงริเริ่มดำเนินโครงการ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปสมัครเป็นจิตอาสา เริ่มต้นจากการช่วยเหลือผู้อื่น ทั้งแรงกายและแรงใจ ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงและมีจิตใจที่ดี